เออมันต้องมีกันบ้าง
มาเวจริงเออ ครับโอ้ย ผู้ว่าขอนแก่น
คนสกลครับคนสกล
เอา
คนสกล
แล้วมาทำไมที่นี่ขอนแก่น อ่ะจะใช้กูถือแล้วนะ อ๋อให้ถือเลย สวัสดีจ้าก็
นะ โอ้ยใกล้ไป
สวัสดีจ้าภาษา โอ้ยโห ก็แขวเหลืองแขวเหลือง
อะไรไปไหน เออ
เป็นหมอลำกัน
เออไปเต้นหมดแล้ว เต้นนะครับ
บอลเลนเจอร์แรปเตอร์ เออแต่หมวกกันน็อกเข้าไม่ได้เนี่ย วันนี้เรามาเดินงานกินเที่ยวชม
ฮะกินเที่ยวใช้
อืมกินเที่ยว
ไปของ
เราจะเดินไปทางไหนก่อนนะครับทุกคน
เดินไปนู่นแล้วก็อ้อมมานี่ไหม
เออบนซ้ายก็ได้ เดินไปก่อนเฮ้ยนี่ไงเอานี่ไปทอดกินไหม
ตรงก็คือสวย
ก็บอกเลย
จะหลุดดอกปุก สีกระปุกเลย
ถ้าเป็นกุญแจอันอื่นนะมันไม่ได้มันไม่ได้เสียงนะเนี่ย หายเลยนะเนี่ย
กินไปเลยดิ เดี๋ยวเป็นเสียบใช่ไหม
นี่ก็ซื้อ
เอาไปเลย
ได้อะไรกิน ให้ปลาหมึก
อืม
แต่ปะ
ยัมมี่ อืม เด็ดแพ้ว มาดูครับ ไม่เคยยิงสักครั้งเลยนะครับ ไหน
เอ้ยมันยิงที่เขาเฮ้ยเฮ้ย เออเฮ้ยนอกเป้าเยอะเลยเบส ไอ้มือปืนมีหน้านี่มา อันนี้คืออะไรบอส
อันนี้
คืออะไรบอส
อันนี้คือหมุนอันนี้คือหมุนนะครับ
ไหนไม่เห็นหายเลยดาว อะไรหมด เฮ้ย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 
เมื่อเราอ่ะ
ล่ะ โอ้
โอ้ยมันจะขาดแล้ว
เอ๊ะ มันมีหน้าไอ้นี่หวะ
มา
ตรงนี้มีโซนระบายสี
ซื้อสามแก้วห้าสิบบาทนะครับคุณนะ
โอ้มีกระตุย
ไหน ซื้อกระต่ายไปเลี้ยงไหมครับ
ไม่
แล้วนี่น่ะ
เดี๋ยวมันฉี่ฉี่ใส่ห้อง เลี้ยงขาป่ะ
เนี่ยครับผมจะมาซื้ออันผัดมาม่าไปยืนกิน
ไปกินที่ไหน
หมอลำ กินอะไรดี
เอาเนื้อบอกกินผัดมาม่า
ขอบคุณครับ มาครับเฮ้ยไม่
ขอบคุณ
แนวนี้เลย
ดูครับ
ไม่คือร้องไม่ได้เพลงแบบสอกดาวแบบนี้
เราจะมาซิมกันอีกนะครับมันแซ่บไหม
โอ้โห
เอาครับกินครับ
หนูบอกเลยคุณพี่ขอเพลงนี้ร้องไม่ได้นะคะเพราะว่าหนูเป็นคนมาจาก แอลเอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอร่อยไหม
อ๋อแอล เอ นี่คือลอสแองเจลิสเหรอ
ก็เลี้ยงห่วง
ฮะ
คนกินตายคนคายรอด
เฮ้ย
รักทุกคนนะพี่นะ โอเคเจอกันเมียของเขา
เฮ้ยเพื่อนแบบนี้ผมไม่กินเลย
เฮ้ย
เอาสามน้ำสูเลยป่ะ
พอแล้วเหรอได้แค่นี้เหรอ จริงๆมึงพับ
เขาเล่น
ให้มันอยู่ประมาณนี้ก็ได้นะน่ารักดี เป็นผู้ใส่กางเกงขาสั้นนะ <laughs> คืองงมากจะมาทำงานไม่หยิบกางเกงมาจากบ้าน
ครับผม รีบไปหน่อยรีบไปหน่อย
ลืมลืมที่รักจ๋าช่วงนี้ขยับเข้ามาได้หน้าเวทีได้นะจะบอกว่าเดี๋ยวฝนมันตกแรงกว่านี้เดี๋ยวคุณพี่จะเปียกเช็ดนะคะ
เออ เช็ดอ่า
เฮ้ย
แม่งโคตรคือเลยว่ะ
ก็มันบ่ทันเศร้า เจ้ากายใจร้ายลา ตอบแชทน้องแน่ก็ได้ ก็ใจน้อง
ฝนไม่ตกโคตรแห้ง
บ่ทันเศร้า
เหม่อไป
น้องขอโทษฮัลโหลจ้า โอเค รับสายน้องได้บอกคนดี อยู่ว่าตอนนี้สีเช็ดบอกคือ เก่า สีเช็ดบอกคือ เก่า ถ่ายแบบไม่รู้ตัวเลย จังหวะนี้ มันต้องมีเหล้าขาวโบกกระชากให้มันแล่นเจ้าจากเขา หัวใจ จังหวะนี้ มันต้องมีเหล้าขาว โบกกระชากให้มันแล่นเจ้าทั้ง
ร้องมาเถอะ
หัวใจ นอนเขาบ่ลืมหูลืมตา บักสมองมา ปัญญาควายก็ย้อนว่าเจ้าหลายแต่มันเป็นไปบ่ได้
สวัสดีครับ
จังหวะนี้ มันต้องมีเหล้าขาว โบกกระชากให้มันเล่นเจ้าทั้งเขา หัวใจ นอนเขาบ่ลืมหูลืมตา บักสมองมา ปัญญาควายก็ย้อนว่าเจ้าหลายแต่มันเป็นไปบ่ได้ดอกบักเบอ ดอกบักเบอ ดอกบักเบอ อุ๊ย เอา
กิมิโนโตกิโมกิมา
เอา
เอา
จะมา
อะไรอ่ะ
เอา บอยกูดบอยมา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 
ไปไหนจะไปไหน
มากเก่งมากเก่งมาก
เฮ้ยมันก็ดูหน่อยนี่เนี่ย
สนาม
เออมันต้องมีกันบ้าง
มึงมาเวจริงจังตลอดเวลากูเล่นอะ
อะไรนะ
เออ ครับอุ้ย ผู้บอลขอนแก่น ซับหน้าก่อน
เออเออเออเอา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  โอ้ย เห็นผู้ชายไม่ได้เลย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ทำไมฮะ
เช็ดหน้ากูไม่ได้เช็ดหน้าสดแป๊บนึง สวัสดีจ้าผู้ว่าขอนแก่น นี่ป้าเราไปป้า
คนสกลครับคนสกล
เอาคนสกล
คนสกล
แล้วมาทำไมที่นี่ขอนแก่น
มาเรียนครับมาเรียน
มาเรียนเหรอ
มาเรียนมาเรียนเออ
อันนี้คืออะไรอะคะทีวีหรือโทรทัศน์หรืออะไร
กล้องครับกล้องกล้องกล้อง
อ่ะจะใช้กูถือแล้วนะ อ๋อให้ถือเลย สวัสดีจ้า
ทางหน้า หน้า พูดตรงนี้เออ
ก็
โดยใกล้ไป
มันมึงเห็นอะไรมึงเห็นอะไรไหมหน้าจอมืดมากเลยดูสิ
เออเขาถ่ายเขาถ่ายหรือเปล่าวะเนี่ย
สวัสดีจ้าอุตส่าห์ โอ้ยหนู ก็แขวเหลืองแขวเลย ทำไมแขวเป็นเหลืองๆค่ะ โอเคมึงเอาไปไว้ข้างหลัง ฝากไว้หน่อยแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ไปเดี๋ยวถ่ายให้
ถ่ายอยู่
ไม่หมดเพราะกูคือมิจฉาชีพ เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพิเศษผลงานเพลงนี้กับชาวขอนแก่นก่อนก็แล้วกัน ลาลา ก็แค่ลมพัดพาเธอลงเข้ามาอีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไปช่วยกันเธอจะขอที่สอนอนอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกิน เธอจะขอที่สอน
เดี๋ยวเราจะมาขึ้นอะไรครับ
ชิงช้ามทร
เอ๊ะ
สวรรค์อยู่ข้างบน
เอ๊ะ ไปครับ สี่คนนะครับพี่ เฮ้ยเยอะ
ได้ปะ
เอ้ยน่าสนุกอ่ะ
เอาไปเลยที่เนี่ย แม่ง แนวนั่งอย่างเพื่อนเออ
เฮ้ย มันดันมันดัน
เออ
มันดันนะ จานจานไม่งโคตรสวย เฮ้ยมึงกลัวจริงวะเนี่ย เฮ้ยสนุกว่ะเพื่อน
เกาเกมกูนั่นเกิน เอาเรามือใส่มือใส่มือใส่
เฮ้ยเฮ้ยเราไปเจอดิ เฮ้ยมันเกิดกูทั้งที
กูจะตายแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่ตกไม่ตก
เออไอ้เหี้ย เออ
ประสบการณ์ประสบการณ์ตัวปีนี้น้องเราเลย
นิยมนิยมว่าพี่แสนนิยม
อยากแลอยากคน
เฮ้ยมันต้องโยกไปตามมัน
ผู้สร้าง
ไม่ต้องโยกไปตามมัน
แม่ห้างหรือสาวตาเป็นหนึ่งในร้านเราแล้วแก้ว
มันจะร้องไห้นะ
ผมเป็นปัญหาใด
ปัญหา
มันเริ่มแล้ว
มีปัญหายัง
สาว
ไปลงไปลงไปลงไป
โอ้ยโอ้สาวแม่ห้าง
ขอบคุณครับ
เกาเกมกูได้ใส่มันก็ใส่มันก็ใส่ กูจะตายแล้ว
โอ้ย
ไม่ใส่ จะไปใส่
ไปนั่งชิงช้ามา
ผมสามารถดิ
สามารถอยู่ข้างใน
ไปใส่พาไปใส่ดิ
จะกลับห้องแล้ว